Hallo zusammen, heute mache ich die gebratenen Hähnchenbrust mit Zitrone, Basilikum und Spiegeleier. Ja? Aber erstmal wir gucken, was ist Basilikum. Thai Basilikum ist viel verschiedene Basilikum. Das ist ähm, Subes Basilikum. Ja? Oder Leute sagen immer Thai Basilikum, ja, sieht man schon Unterschied. Ja? Heißt bei yeah? Ja, Diese Basilikum immer mit. อาหารซุปไปออดเดอร์กรีนเคอรี่ออดเดอร์โรตเคอรี่ออดเดอร์เอองวัสมิคเคอรี่ที่เคยสุดสามันอีมาดีเซบาซิลิกูโอเคแต่เราไม่ชอบอันอื่นอันละส่วนที่เป็นซุปไปแต่วันนี้ชอบดึงนั่นคือซิตร one บาซิลิกูออดเดอร์สักมันไทยแลนด์ที่เป็นใบกะเพราโอเคซิทมาช่วยอุ่นเตาชีสช่วยอุ่นเตาชีสแล้วด้วยโอเคดีสิ ใบกับผา้เวนสุอันปลาตันมีกานีเล่หรือมฮับฟลายหม egal ต่าฟันนี่อสุกันปราตันเนี่ยผัดกับผาสวุ่ผัดกับผากเกี้ะแมเน่รื่องตัวเองตัวเองตัวเองัสปีกไอย a าหอยทะเมนเกิปาตันงเชนรมิสิอ b a s i คุสปีกไอยาเพื่อนจยังจะบนมหาไข่เวลาจับไข่แล้วทุยมากนะเพื่อจับ ยังไงจับดีๆนะเพื่อนจับบีบแรงมันก็จะแตกนะเพื่อนจาไม่เชื่อไม่เชื่อไปบ้านพิวิตดูนะเวลาพิวิจับไข่พิวิก็ค่อยเก็บไข่นะตื่นมาเก็บไข่ทุกเช้านะ <c oughs> ขออภัยมณีพิวิตเป็นอย่างสูงเะคะเป็นเอฟซี C พิวิะเก็บไข <c oughs> ่ไข่เราสีนี้นะเพื่อนไข่บ้านพิวิตสีฟ้าสีชมพูนี่นะ <c oughs> ไม่เชื่อไปดูนะมาดำอังกฤษมาดำอังกฤษนะเพื่อนขออภัยมณีพิวิตเป็นอย่างสูงอีกรอบวันนี้นะคะเพื่อนจะาจะพาฝรั่งทำผัดกะเพราไก่ Down. Ich sage, okay, wir gehen gucken. Gebratene mit Zitrone, Basilikum und Spiegel. Okay. Erstmal, wir machen Soße. Ein bisschen, ein bisschen Zucker. Schwarz Sojasauce, nur ein bisschen, das äh, wenn schön farbig, nur ein bisschen. Und Sojasauce. Je nachdem, wenn wir viel kochen, machen wir Und ein bisschen Wasser, rühren. Und jetzt Chili äh, mit Zwiebeln. Wenn man essen Knoblauch ist, nehme Knoblauch. Ich esse kein Knoblauch, ich mache diese. Okay?